เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่เกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราอยู่กับปืน P90 นะครับผมเนาะเป็นปืนที่เมื่อก่อนก็มีคนเล่นแต่ <laughs> จะว่าไงดีเนาะเอาเป็นว่าเราอยู่กับปืนในตำนานที่หนึ่งกระบอกนะครับที่ว่าปืนตัวเนี้ยในสมัยก่อนเนี่ยใครจะเล่นได้นี่ต้องโหดเอาเรื่องนะครับเพราะว่าด้วยความเป็น P90 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆครับผมเนาะซึ่งณปัจจุบันตัวเนี้ย P90 ก็มีตัวที่เล่นง่ายนะครับเป็น P90 เวอร์ชั่นใหม่ของตัวเกมที่ได้ทำออกมาคือมันจะเป็น P90 ที่มันเป็นซีรีส์ รถแข่งอ่ะซีรีส์รถแข่งอ่ะที่มันจะมีบิดกุญแจแบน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 อ่ะตัวนั้นจะเล่นง่ายขึ้นเยอะครับเพราะว่าตัวปืนจะนิ่งมากเมื่อเราเล็งนะครับเมื่อเราเล็งจะนิ่งเลยนิ่งจะไม่มีการดีดเลยซึ่ง ง่ายนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราอ่ะสามารถไปเล่นได้ไปหาซื้อมาเล่นได้แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นปืนพิเศษเนาะมันอาจจะไม่ได้แบบหาซื้อตามตลาดนัดได้อะไรขนาดนี้ <laughs> มันอาจจะต้องแบบรอตัวเกมเอามาขายหรือเอากล่องหรือซื้อหน้าเว็บอะไรเงี้ยต้องรอเป็นช่วงๆเนาะวันนี้เราอยู่กับ P90 เก็บเสียงนะครับอันนี้เป็น P90 เวอร์ชันปกติแต่จะเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรด damage ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเวอร์ชันปกติ damage จะอยู่ที่ 11 หน่วยนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน ไม่รู้ว่าเขาปรับกันหมดหรือผมจำผิดไม่รู้นะเดี๋ยวก่อน24หมดเลยใช่ไหมไม่ใช่21เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวนะโอเค24หน่วยโอเคงั้นแสดงว่าผมจำผิดนะโอเค นานแล้วล่ะจำผิดก็ไม่แปลกหรอก นะเมื่อก่อน P90 ก็ออกมาหลายซีรีส์เหมือนกันนะครับผมแต่ณปัจจุบันตอนนี้ไม่ค่อยจะมีออกมาแล้วนะครับ GM อาจจะไม่ได้ทำออกมา GM อาจจะมองว่ายอดขายอาจจะไม่ได้นะครับผมอันนี้วิเคราะห์ตามความคิดของผมนะยอดขายอาจจะไม่ค่อยได้แล้วก็ปืนมันคนอาจจะไม่ค่อยนิยมเล่นเพราะว่าสู้ปืนยุคใหม่ๆไม่ได้คนอาจจะไม่เล่นทำให้ยอดขายอาจจะตกไปอาจก็เลยไม่ขายอะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะก็เลยอ่ะเราเห็น P90 จับ P90 ไปเล่นกันดีกว่านะครับผมรำลึกความหลังกันที่จริงมันก็มีปืนเก่าหลายปืนนะก็ทำไปแล้วล่ะไอเราก็ทำวนทำเวียนอย่างเงี้ยแหละเพราะมันก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนาะโอเคครับผม P90 เนี่ยดู status กันสักนิดหนึ่งนะครับผมเนาะ status เนี่ย damage จะอยู่ที่24หน่วยนะครับอัตราการลั่นกระสุนจะอยู่ที่92หน่วย อัตราความแม่นยำจะอยู่ที่54หน่วยนะครับ aim speed ที่88หน่วยนะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนจะอยู่ที่ 45/48 นะครับระยะยิง65กระสุนอยู่ที่75นะครับเพิ่ม25ไม่เป็นร้อย นะครับ P90 ถ้าเวอร์ชันย้อมแมวเนี่ยมันจะเป็น75นัดนะครับผมถ้าเป็นเวอร์ชันปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่50นัดนะครับซึ่งปืนกระบอกเนี้ยเป็นปืนที่เหมาะกับการยิงหัวเท่านั้นครับคือเป็นปืนที่ยิงหัวแล้วมันมาก <laughs> คือถ้ายิงตัวเนี่ยมันยากมากๆที่เราจะยิงเขาตายอันนี้ไม่รู้ทำไมนะแต่คือตอนเราเล่นอะลองยิงตัวแล้วอะมันรู้สึกว่ามัน มันไม่โอเคมันยิงช้ากว่ามันจะตายมันไม่เท่ายิงหัวแต่ถ้ายิงหัวแม่งแบบแตกโป๊ะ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 อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดทีนึงนะแล้วก็ความเก่งความชำนาญทีนึงไอเราไม่ได้เล่นอย่างนั้นแต่ว่าไปเห็นคนที่เขาเล่นปืนนี่โหดๆไอ้เชี่ยแม่งโหดมาก ไอ้เชี่ยถ้ามึงไม่ถ่ายคลิปมากูก็คิดว่ามึงโปรอ่ะแม่งยิงแบบมึงเดินทางไหนมึงก็ยิงอ่ะโป๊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 ะ ถ้ามึงไม่ถ่ายคลิปนี่กูเรียกว่าโปรเลยนะ <laughs> นะครับผมเนาะ P90 ก็มีหลายเวอร์ชันนะครับผมเนาะมีหลากหลายซีรีส์ให้เราเลือกเล่นเนาะอันนี้เป็นเก่าละผมเก็บไว้เนาะไม่ค่อยได้เล่นนะ P90 นี้ผมจะไม่ค่อยเล่นนะครับนานๆทีจะเล่น เอาตรงผมก็ไม่ชอบเล่นแหละ P90 นะเบื่อนะ <laughs> เบื่อก็เนี่ยมีหลายซีรีส์นะครับผมเนาะ ซีรีส์นี้ก็มีนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้อันนี้ก็ลายเก่าเลยนะครับผมฉายาที่เราจะเล่นก็ จะเป็นคุม4นะครับผมเนาะแล้วก็ ผมใส่เป็นอย่างหนึ่งนี่ แล้วแต่นะคืออย่างนี้ คือบางคนอ่ะเขาจะไม่ใส่คุม4เขาจะใส่เป็นลั่น4แล้วเขาจะคลิกค้างแล้วเขาจะลากหัวเอาคือไม่คุมอ่ะคือยิงค้างแล้วให้เป้ามันดีดแล้วก็ลากเอาบางคนเขาจะเล่นลั่น4ประมาณนั้นแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมจะเล่นที่เป็นคุม4ละกันนะครับผมเนาะสไน4ออกไปนะครับผมเล่นเป็นลั่น4แล้วก็ใส่ตัวไหนเพิ่มอีกดีใส่เป็น ความเร็วในการวิ่งแล้วกันไม่รู้จะใส่อะไรนะ <laughs> ใส่เป็นความแม่นยำนัดแรกแม่นยำนัดแรก โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวไปเล่นเกมกันดีกว่านะครับไปโอเคครับผมเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือหน้าตาของ P90 เวอร์ชันเก็บเสียงนะครับ เป็นเวอร์ชันปกติเนาะ จะไม่ใช่เวอร์ชันตัวพิเศษถ้าตัวพิเศษเนี่ยเวลาคลิกขวาเนี่ยนะ ปืนนิ่งเลยครับปืนแม่งนิ่งเลยนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ P90 เก็บเสียงเนี่ยคือตอนที่มันมาครั้งแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันแจ๋วมากอ่ะมันว้าวมันว้าวครับเฮ้ย หัวแตกไป snipe ใช่ไหมโอ้โห snipe ไม่โดนหัวไม่โดนหัว โอ้ยตัวไปแล้วกันเนาะหัวไม่โดนก็ตัวไป เติมเลือดกันเติมเลือดกัน บางครั้งถ้าหัวไม่ได้ก็ตัวไปก่อนครับผม <laughs> แล้วแต่สถานการณ์นะครับแล้วแต่สถานการณ์ ของเราระยะยิงมัน65นี่เนาะยิงถึงปะวะ หัวไม่ได้ก็ตัวไปครับ แตกไป เอา หัวแตกครับผมต้องค่อยๆยิงค่อยๆเล่น <laughs> มันเป็นปืนใจเย็นนะปืนมีกระสุน โอ้ข้างล่างเยอะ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 ยิงไม่โดนด้วย เฮ้ยอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด ระเบิดไป เออได้ตัวนึง แตกไป อุ้ยใครวะไอ้เจ้าตกใจหมด เออ แตกอะ อุ้ยระเบิดตกใจหมด เกือบได้กินเกือบได้กิน โอ้ไม่ โอ้ย
Headshot.
ลงดิ
Double kill. Headshot.
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยัง ข้างหลังเรามีตัวนึง
Headshot.
โดนหัวที่โดนหัว อ้าเลือด
Headshot.
อ๋อตกใจหมด อ้าแตก หน้าเด้งเอาเดี๋ยวดิหน้าเด้งอะท่านผู้ชม หน้ามันเด้ง
Chain headshot.
ถ้าใกล้ๆผมยิงค้างเลยผมจะไม่ค่อยยิงทีละนัดอะมันใกล้ไงยิงค้างไปเลย ไม่ตายซะด้วยไงล่ะไปโดนหัวด้วยไง แพ้แล้วอะ เปิด สุดติ่งอะบอกเลย บ้านไอ้แตก โอ้ยดีนะแม่งโดนหัว ถ้าแม่งไม่โดนหัวนี่ไม่อยากคิดสภาพเลยป้าแตก เฮ้ยฉันเปิด โอเค ไปละไปละไม่ทันละไม่ทัน
Headshot. Chain headshot.
<laughs> ที่หัวเดียวอ่ะยิงไม่ทัน ลัด ตัวไปเลยหัวไม่ได้กับตัวครับแต่ไปยึดติดกับหัวมันมาก หัวหน้าเด้งอ่ะ
Headshot.
เดี๋ยวมันดีดโดนหัวเอง P90 น่ะมันปืนมันดีดปืนมันชอบดีดครับ P90 ใครยิงผมวะ อ่ะกี่ตัวเนี่ยปิดท้ายกันด้วยด่านวางระเบิดนะครับผม ไม่รู้นะว่าจะ ยิงเขาได้ไหมหรือจะโดนเขายิงก็ไม่รู้ตอนนี้ เดี๋ยวแม่งยิง
Headshot. Chain headshot.
โอ้โหเต็มหน้าเลยแปลกๆนะ <laughs> ฝั่งนู้นมันแป้งๆนะ
Headshot.
ค่อยๆเคาะหัวไป ต้องใจเย็นหน่อยนะ ผมหมายถึงผมอะต้องใจเย็นหน่อย <laughs> ไม่ได้บอกคนดูว่าใจเย็นนะบอกตัวเองไอ้ที่ใจเย็นหน่อย
Bomb has been planted.
แตกอะชิบหาย ไอ้ลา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  อย่าล็อกเป้าไอ้สัส
Headshot.
ไอ้ตัวนี้ตายก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ โอ้โหไม่ทันวะ ไอ้ทีมแดงเขาโหดจังวะ ฮะทีมแดงเขาโหดจังวะ <laughs>
Headshot.
ดีนะโดนอยู่หัวหนึ่งยิงค้างเลย อุ้ยไอ้เชี่ยหลับเลยกู ได้ เจอเทพเจ้าแล้วผม อ้าวอันนี้เลือดน้อยนี่เลือดน้อย ถ้าเลือดเยอะยิงตัวไม่ตายหรอกอย่างเงี้ย แสดงว่าเลือดเขาน้อย
Headshot. Chain headshot. Bomb has been planted.
ไอ้เชี่ยหัวแตก อุ้ย ไอ้ ยิงกูก็ปานลั่นเลย อ่ะรอ เยี่ยมมีรอกูด้วยสัส ดูฝั่งนู้นสิ ดู20ตายหนึ่งอ่ะเอาสิ ยา เทพ เอาละยังไม่ทันออกเลยมึงยิงกูแล้ว โอ้แตก เหลือคนเดียวแล้วพี่ ไม่น่ารอดนะดูทรงเลยนะ น่าจะแตก เรียบร้อยกูว่าแล้ว
Red team win.
เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย